เลี้ยงยากแท้อาจารย์ แม่นบ่ล่ะแม่แม่เบิงเบิงว่าเบิงไหมตื่นไหมนอนเป็นบ่แล้วของยายนี่เราคือเลี้ยงได้เราคือเลี้ยงเสมอ
อบรมหม่อนไหมนะครับทุกท่าน
แกก็บอกว่าแกจดวันที่หนูบอกค่ะแกจดวัน วันเลยว่าวันนี้วันที่นี้รับมา วันนี้อยู่วัยหนึ่งวัยสองวัยสามเราจดรอค่ะ เราก็เลยเลี้ยงได้นะคะ นั่นแหะคือตัวอย่างที่ดี แล้วเวลาหนูไปถามแม่ ได้ไหมได้กิโลร่างไหม แม่บ่เคยสั่งจ้าเถื่อ แล้วจะรู้ไหมคะว่าตัวเองเลี้ยงมาทั้งปีได้เท่าไหร่ถ้าเขาสั่งปุ๊บเขาจะรู้เลยว่า รุ่นนี้ได้ไหมเท่านี้ รุ่นหนาจะได้ปีหนึ่งจะได้เท่าไหร่คำนวณรายได้ก็ยังได้เลย บอกลูกได้เลยว่า เนี่ย
พอดีอัดวิดีโอไว้แล้วไฟล์หายนะทุกท่านเมื่อกี้
เลี้ยงไหมลูกเนี่ย โอ้ยแม่ได้หลายเด้อนี่คำนวณแล้วปีหนึ่ง
ตอนเปิดแผ่นใหม่นะนี่กำลังอาจารย์กำลังให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงไหมนะครับทุกท่าน
ได้เป็นหมื่นได้เป็นสองหมื่นสามหมื่นเขาก็คำนวณได้ค่ะ ลูกก็จะเข้าใจลูกหลานมันจะอาจจะมาเก็บมอนซอยอะค่ะ
ตอนภาคเช้านี่จะสอนเกี่ยวกับ
บางบ้านเมื่อวานไปบอกว่า
วงจรไหมแล้วก็
ลูกอย่ามาเก็บซอยอยู่อาจารย์หนึ่งคือ
การ เปิดเลี้ยงไหมใบอ่อนนะที่เราได้ถ่ายรูปให้ดูนะครับทุกท่านพอดีคลิปวิดีโอหายนะครับผม
หาตลาดร่างไหมให้แม่แม่เมื่อยเราขี้ข้านสาว หนึ่งนะคะลูกบอกว่า ถ้าแม่มีที่ขายรัง หนูจะทำช่วยแม่ อันที่สองมีตลาดเส้นไหมให้ไหม หรือมาบอกเทคนิคการสาวไหมสวยๆหน่อยตอนนี้ เส้นไหมแม่มีหลาย อยากขาย แต่ไม่มีที่ขาย ลูกกับเฮ็ดซอย ถ้าเราบอกลูกได้ว่า ตรงนี้ทำแล้วได้เงินเท่านั้นเท่านี้ รุ่นนี้แม่จะได้เท่าไหร่เท่านี้เขาอาจอยากมาทำกับเราก็ได้นะคะ บ่ได้เมื่อยผู้เดียวนะคะโอ้ยได้เงินตัวนี้ แต่บ้านเราส่วนมากก็คือ แล้วแต่เขาไม่ได้ขายเนาะส่วนมากแต่แต่เพราะว่าเรียน